จังหวัดนครนายก กิจกรรมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน นำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ที่วัดป่าขะ ตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก นายบัญชา เชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน พร้อมด้วยส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัด หน่วยงานในจังหวัด โดยมีนายบรรพต รัตนเกตุ นายอำเภอบ้านนา พร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการอบต.ผู้นำชุมชน ท้องถิ่น ท้องที่ ผู้ประกอบการ วิสาหกิจชุมชน ประชาชนและนักเรียน ให้การต้อนรับ และเข้าร่วมโครงการ ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยเหล่ากาชาด และหัวหน้าส่วนราชการ ได้มอบทุนการศึกษาและสิ่งของต่างๆ ให้แก่ผู้สูงอายุ เด็กและประชาชน โดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ให้การตรวจรักษาพยาบาล รับบริจาคโลหิตและบริการด้านทันตกรรม โดยมีประชาชนสนใจในบริการเป็นจำนวนมาก ในการบริการนวดเพื่อผ่อนคลายและตัดผมให้กับผู้สูงอายุ เด็กนักเรียน รวมทั้งหน่วยบริการเคลื่อนที่ของส่วนราชการ ผู้ประกอบการ กลุ่มแม่บ้าน ให้บริการแก่ประชาชนเป็นจำนวนมาก สำหรับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เป็นโครงการที่จังหวัดนครนายกจัดขึ้นทุกเดือน ทั้งนี้เพื่อนำส่วนราชการออกให้บริการประชาชนในด้านต่างๆ รับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที และตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ถูกต้อง บรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้กับทุกฝ่ายต่อไป สมบัติเนินใหม่ รัชนนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน